สวัสดีผู้ติดตามช่อง YouTube นะครับ วันนี้ เรากำลังถ่ายคลิป YouTube อยู่ ลูกค้าก็เข้ามาเยอะมากนะครับ ทำให้เราก็ต้องยุติการถ่ายคลิปไว้ก่อนนะครับ เวลาก็กินเวลาไป อีก สามสิบ นาทีน่าจะได้ สำหรับลูกค้าก็เดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ทำให้การถ่ายคลิปของเราก็ ต้องหยุดการถ่ายคลิปไปสักพักนะครับ รอชมนะครับ น่าจะได้ลงคลิป ก่อนเที่ยงนะครับ ไม้สวยๆงามๆเข้ามาเยอะนะครับ แม่ค้าก็ไปรับไม้ดอกมาเยอะนะครับ ในคลิปนี้ หน้าร้านไม้ดอก ขายดีนะครับ หน้าร้าน นี่นะครับ เดี๋ยวค่อยดูคลิปเต็มนะครับ น่าจะได้ลงคลิปตอน ก่อนเที่ยงนะครับ เลยมาไลฟ์สด ให้ ได้รับชมกันนะครับ วันนี้ก็จะมีไม้ด่างเข้าใหม่ หลายต้นอยู่นะครับ แนวไม้ดอกก็ส่งได้เหมือนเดิมนะครับ มีค่าส่ง บรรยากาศ ในร้านก็ คลึกครื้นนะครับ ตลาดต้นไม้ในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ คลึกครื้น พอสมควรนะครับ หน้าวัวใบบัมก็เข้ามานะครับ วันนี้ มีตัวแปลกด้วยนะครับ คอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับ สำหรับช่องทางการไลฟ์สดของเรานะครับ ไม้ดอกขายดีจริงๆนะครับ ส่วนมากหน้าร้านไม้ดอกจะขายดีนะครับ ไม้ดอกราคาก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ ราคาก็จะอยู่ประมาณหลักร้อยนะครับ บางต้นก็ไม่ถึงหนึ่งร้อยนะครับ ไม้มงคลรอบนี้ก็มีจำนวนเข้ามา ให้เลือก เยอะเหมือนกันนะครับ ไม้ด่างต่อหน้าเราสวยงามมากนะครับ ต้นฟอร์มใหญ่ๆ ระงดด่าง อีพิด่างนะครับ อีพิ ต้นนี้สวยจริงนะครับ ฟอร์มใหญ่มากนะครับ นั่นก็จะเป็นพนักงานแพ็คของเรานะครับ ก็ทำหน้าที่แทน เจ้าของร้านได้ดีมากนะครับสำหรับคนนี้ ขายเองนะครับ แพ็คเอง อยากชมต้นอะไรก็ พิมพ์มานะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไป กดถูกใจให้เราหน่อยนะครับ มาแม่ค้าก็กำลังจะออกมาแล้ว
ต่อไหมอ่ะ
อืม แม่ค้าเดินออกมาแล้ว
สวยหมดไหมสวยหมดเลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเราจะไลฟ์ สดแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไป ถ่าย คลิปต่อนะครับ จะไป เผื่อจะได้ลง YouTube นะครับ จะได้ดูคลิปเต็มๆไม้สวยงามวันนี้ไม้เยอะนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ มือใหม่ลุยสวนนะครับ วันนี้ มาไลฟ์สดให้ได้รับชม ขอบคุณมากครับ
พอใส่
อันนี้ไม่ ไม่ต่อ